อืม
รัฐบาลค่ะก็ได้มีโครงการนะคะเป็นการนำร่องโครงการฝึกงานเยาวชนจังหวัดชายแดนใต้ด้านภาษาอาหรับนะคะเป็นการเสริมทักษะรองรับตลาดตะวันออกกลางค่ะ
ค่ะ
โดยในเรื่องนี้นะคะนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้นะคะก็ได้เปิดเผยว่าตามนโยบายรัฐบาลค่ะที่มุ่งส่งเสริมเพิ่มทักษะภาษาอาหรับแก่เยาวชนจังหวัดชายแดนใต้เพื่อเข้าถึงโอกาสการจ้างงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการแพทย์และก็การส่งออกนะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนจึงได้นำร่องนะคะประสานขอการสนับสนุนจากโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอาหรับของเยาวชนค่ะซึ่งมีการเรียนการสอนอย่างกว้างขวางและก็เปิดโลกทัศน์ให้มีประสบการณ์การทำงานจริงด้วยนะคะ
อืม
ทั้งนี้ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะก็พร้อมสนับสนุนและกำหนดโครงการช่วยเหลือนักศึกษาเข้ามาช่วยปฏิบัติงานในฐานะผู้ฝึกงานด้านภาษาอาหรับค่ะโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้หรือว่าสอบต.นะคะก็จะประสานงานกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่ภาคใต้และก็ผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษาจากประเทศโลกอาหรับนะคะเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการคัดสรรเยาวชนที่จะเข้ามาร่วมโครงการต่อไปค่ะพร้อมกับต่อยอดนะคะการส่งเสริมโอกาสแก่เยาวชนในพื้นที่และตอบโจทย์ความต้องการทรัพยากรบุคคลในภาคธุรกิจค่ะอันนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ